ถ้าผมจะบอกว่าวิวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยอยู่ที่จังหวัดน่าน แต่มันมีให้เราเห็นปีหนึ่งแค่ สอง เดือนเองเผลอๆอาจจะไม่ถึงด้วย ใครอยากจะไปเที่ยวจดไว้เลยนะครับ อ่างเก็บน้ำงิมอยู่ที่อำเภอสะเกินจังหวัดน่าน จู่ๆที่นี่ก็กลายเป็นไวรัลใน TikTok ดังขึ้นมานะครับ เพราะว่าวิวมันสวยมากๆ เห็นทุ่งหญ้ากว้างสีเขียวขจีท่ามกลางหุบเขาแบบนี้ แต่จริงๆ มันมีวิวให้เห็นแค่ช่วงปลายฤดูร้อนถึงต้นฤดูฝนนะครับ ใครที่จะไปจับจังหวะให้ดีๆ ช่วงปลายเดือนเมษา น้ำในอ่างเก็บน้ำมันจะลดลง แล้วช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี่แหละ ที่หญ้ามันจะเขียวขจีอย่างเต็มที่นะครับ แต่เอาจริงๆ ผมว่ามันก็อาจจะเสี่ยงหน่อย เพราะว่าถ้าเราไปแล้วดันเจอฝนตกเนี่ยทางเข้าก็ยากลำบากนะครับ แล้วอาจจะต้องเจอโคลนที่เฉอะแฉะด้วย อย่างตัวผมเองไปช่วงต้นเดือนมิถุนายนละ มันก็ออกจะเลทซะหน่อย แล้วมันก็กลายเป็นแบบนี้ไปซะแล้วนะครับ แต่เพราะว่ามันเป็นอ่างเก็บน้ำให้มันกักเก็บน้ำก็ถูกแล้วนะครับ เราเองนี่แหละที่เป็นนักท่องเที่ยวจะหาที่เที่ยวไปเรื่อย พอช่วงต้นเดือนมิถุนายนอ่างเก็บน้ำก็จะเต็มแบบนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะไปอ่างเก็บน้ำงิม เจอกันช่วงปลายเดือนเมษาพฤษภาคมไปได้ แล้วช่วงต้นมิถุนายนอาจจะต้องลุ้นหน่อย ทุ่งหญ้าเขียวขจีมีให้เห็นแค่ประมาณ สอง เดือนนิดๆเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าใครอยากดูอ่างเก็บน้ำงิมแบบไม่มีทุ่งหญ้าเขียวขจีนะครับ ไปดูกันว่าต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยอ่างเก็บน้ำงิมมันเป็นยังไง ไปดูที่คลิปใหญ่ได้นะครับ
ไม่ได้เลย